เลี้ยงงัวยามแลงครับพี่น้อง 3 โมงสิ 4 โมงแลงแล้วครับ เนี่ยครับพามาเบิ่งงัวแม่เนี่ยครับ ที่เป็นงัวที่ ขาถกนะครับ หางก็แซมซ้ำพี่น้องบัดนี้ใหญ่ขึ้นมา เบิ่งครับ เบิ่งอีหลาเบิ่ง ให้เบิ่งนะ เนี่ยครับ ตั้งแต่เอาลงรถที่แรกผมก็เบิ่งเนาะ พระเจ้ายอมมาบ่พี่น้องมันจังไหนฮื้อ เวลามันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันตั้งเป็นบ่ <laughs> มีแต่แนวเป็นเนาะ ทั้งขา ถกทั้ง หางแซมบัดนี้ใหญ่ขึ้นมา โอ้ <laughs> เลือกหลายถือกบ่งคือเพิ่นว่าหั่นบ่ มีแต่แนวเนาะ ไปไปลงไปไป แบบนี้ลูกออกมาก็สิบ่ หางแซมคือกันบ่พี่น้องเนาะ <laughs> มีแต่แนวเนาะ ฮะ ตามดอกเนาะพี่น้อง เลี้ยงไปนี่ครับ เลี้ยงเอาลูก คิดไปหลายก็ปวดหัว <laughs> สิ้นวาสนาเจ้าของเป็นแบบนี้เนาะ เลี้ยงปล่อยเลี้ยงนำทุ่งนานี่แหละใครอยู่มีหม่องเลี้ยง ช่วงนี้ก็ย้ายกลับขึ้นมานาเจ้าของเนาะ นี่ก็ปล่อยออกจากลวดมาเลี้ยงหน้านาแล้ว ได้ เกือบอาทิตย์หนึงแล้วย้ายขึ้นมาจากทุ่งใหญ่ เดี๋ยวก็สิได้เอากลับลงไปแล้วครับนี่ เลี้ยงแบบนี้ก็ไข่แน่เนาะพี่น้อง ประหยัด <laughs> ประหยัดต้นทุนค่าอาหารค่าหยังได้หลาย ไล่เลี้ยงนำทุ่งนานี่ครับ แต่เลี้ยงแบบนี้สภาพร่างกายคนก็ต้องดีเนาะ ยิ่งเจ้าของเริ่มปวดเข่าแล้วครับนี่ <laughs> คันเป็นปวดแห้งๆนี่โอ้แย่เลยเด้พี่น้อง ไล่เลี้ยงแบบนี้เนาะ แต่มันประหยัดต้นทุนค่าอาหารเฮาดีนะ คันเฮาขังไว้กินแต่เฟื่องกินหยังก็เปลืองไปเรื่อยเนาะ นี่ก็ให้อยู่ดอกเฟื่องก็ดี เฟื่องกับ ห้ำลงสีเจ้าของแล้วช่วงปีใหม่ห้ำมันหลายเนาะ ก็เลยพ่อเอามาให้เลี้ยอยู่ แต่หลังจากปีใหม่ไปแล้วก็ <laughs> พอได้ขายแต่ค่าไฟแล้ว เข้าคอกแล้วก็เฟื่องมือละ ประมาณก้อนครึ่งถึง2ก้อนนะพี่น้อง ยามแลงยามคืนเนาะเอาไว้ให้กิน ใส่ห้างไว้ รักษาเอาแต่น้ำมื้อนี้ครับ ของน้ำหัวน้ำสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง ปล่อยเลี้ยงไป ลัดน้ำปลามันปลาอ้อย คือว่านี่ครับซุ้มกล้วยซุ้มมะพร้าวเพิ่นนี่แหละ เบิ่งให้ดีเนาะ แต่บางเทื่อก็มีแลนแสวใส่อยู่ดอก ไปบ่ทันเนาะ งัวมันแยกกันไปหลายทางนะ ซุ่มหนึ่งก็พุ่นละ กินอยู่เทิงๆว่าผูกไว้อยู่3ตัวนะครับเทิงๆ ซุ่มใดพาหมูย่างก็ผูกไว้น้ำละ ปล่อยเลี้ยงเฉพาะซุ่มบ่ค่อยย่างเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ช่วงค่ำมากก็ปล่อยเบิดแล้ว เลี้ยงห้วยกับคอกเนาะ งัวทั้งเบิด13ตัวครับพี่น้องตอนนี้ คุณครับตัวออกใหม่ที่น้ำเบื่อยอยู่ขางโพ้นคุณครับ เอาครับ ย่างแล้วครับงัวก็ดีคุณ ไปแล้ว ขอตัวก่อนครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งซ้ำนี่ก่อนแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ